ฟาร์มโค ฟาร์มโควิน
อ๋อด่านที่มีบ้านแดงกูอยู่บ้านแดง กูอยู่กูอยู่ basement ด้วย
บ้านแดงคือที่ไหนวะ
โรงงานสีแดง บอกกูทีว่าไม่ใช่น้องลิงอีก
แล้วเหรอ โอ้
อ๋อ the dog the dog
เขาเจอกูเลย
ดีแล้วแหละที่เจอมึงแค่คนเดียว เขาไปห่างๆบ้านแดงดิ ขอสักเครื่องหนึ่ง ทำไมหัวใจเต้น อย่าชาร์จพลังตอนนี้นะอีดอกเจอสามเลยนะอยู่กับกูหมดเลยนะ ท็อปเสียงมึงร้องดังมาก แล้วอยู่ตรงไหนเพื่อน
กูอยู่ในตู้
เหี้ยเอ้ย บ้านแดงแน่นอนเพื่อนโดนตี
ใช่บ้านแดงอยู่ในตู้
เพราะเมื่อกี้เพื่อนอยู่กับกู มึงเพื่อนล้มเลยเห็นปะมึงล่อมา มึงมันนิสัยไม่เด คงใจบาป โอ้โหเรียกแขกกูปั่นเรียกแขก เขาไปช่วยเพื่อนนะเมื่อกี้กูระเบิดเครื่องเรียกแขก แล้วแขก
ได้
แขกกูชาร์จละ เขาไม่มา
โอ้ยมึง กูช่วยเพื่อนไม่ได้แล้วอีกไกช่วยเพื่อนหน่อย
เออมึงซื้อไปไกลๆเอาไปไกลๆอ่ะอ้าวใครดึงอ่ะ เขามาเหรอมึงพามาทางนี้เหรอ ใช่จริงๆด้วย อุ้มปะอุ้มปะ เสานี้ปะเสานี้ปะ
อุ้มอุ้มอุ้ม เสาหน้าเสาหน้าหน้ากูเลย
เอ้าไม่ล่วงเหรอ ไม้ก็หมดแล้วด้วยสินะ
เมื่อกี้มึงเมื่อกี้มึงทำอะไรเหรอ
ก็เอาประทัดน่ะ
แล้วไหนประทัดเหรอ
ก็ตึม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 เมื่อกี้เนี่ย
ไหนเหรอ ไหนเหรอ
ไม่โดนนะก็เขาไม่โดนน่ะก็เขาไม่โดนไม่ทำไงล่ะ เขาไม่ออกมาเลยเหรอออกมาแล้วเขาออกมาแล้วเขาหากูไม่เจอ เขาเอาเลยเปล่า
เขากลับเขากลับไปบ้านแดงเอาเลยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเขากลับมา
เขาซาวเขาซาวเขา
เขาอยู่ข้างหลัง
sound check เขาใช้เสียง sound check
เขาไปทางขวา เขาอ้อมแมสขวา
เขาจะมาซาวนั่นไงเขา sound check เลยยี่ดอก เขาก็ไม่มาอยู่ดีอะเขาเฝ้าเลยอะ
นั่นน่ะสิ เขาไปบ้านแดงเขาไปบ้านแดงแล้วเขาไปบ้านแดงแล้ว
เอ้าโดดดังด้วย
ไปเขาไปแล้ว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 
เขาจะต้องกลับมา
มึงก็มึงโอ้โหมึงอยู่ไกลมากๆนี่เขายังไม่มาเขายังไม่มา
เขาอยู่ไหน
แต่กูอะแต่กูเฟสสองแล้วกูเฟสสองแล้ว
แน่นะ ยัง อยู่ปะ อยู่ตัวเองเหรอมาตามนะ
เขามาไหม
เสียงเหมือนมา หัวใจเหมือนแต้ว เขาอยู่ไหนอ๋อเขาอยู่นี่เขาอยู่กับกูเขาอยู่กับกู ไม่ไม่เขาเขาหามึง เขาจะซาวหามึงต่อ ระวัง <laughs> สัตว์ ยังพูดไม่ทัน
กูเลี้ยวมาแล้วมันกูเลี้ยวมาแล้วมันเป็นทางตันอ่ะกูก็เลยไม่รู้จะไปไหนกูเลยนั่งรอเขาตี
สิ้นประโยชน์ จะมีเพื่อนคนไหนไปช่วยมึงบ้างไหม หรือต้องเป็นกูแหละ
ไม่มีไกลมาก
เบสเมนต์เหรออ๋อไม่ใช่หูไกลกูชิบหาย มีใครอยู่ใกล้บ้างไหม
เพื่อนอยู่ซ้ายมือสองคนแต่ก็ตัวน้อยๆ
เขาเจอแล้วนี่
ใช่เขาเจอเพื่อนแล้ว
เดี๋ยวบินไปช่วยเอง กด spacebar ไว้อย่าหยุด
เร็วๆเธอเหนื่อย
ห้ามหยุด
เพื่อนกำลังลากกลับมาทางนี้
มึงไปเล่นให้ห่างบ้านแดงเลย เขาชาร์จเขาชาร์จอีกแล้ว โหหน้ากูเลย
กูต้องปั่นไฟบ้างอะครับจริง
ใช่ใช่ไปปั่น อีเพื่อนก็วิ่งจ่ายให้เขาเมาข้าวโพดอีดอก
เขาเมาไหม
ไม่เมาเออเมาอะไรกัน
เมาเขาเมา
ลมแดด เขาไปไหนวะ เขากลับมา
กลับไปปะ
กลับมากลับมากลับมา
กลับไปตรงเพื่อนอะนะ
ใช่ใช่ กูดึงเราเมื่อกี้ไง กูก็ปั่นไฟเสร็จด้วย เขาอยู่กับกู แต่เขาไม่เห็นกูอีกแล้วอะ
เออ
แล้วเคยกูจะเสร็จปะเนี่ยอีดอก ปั่นไฟก็ได้เขาปั่นไฟอยู่ไหน
ปั่นอยู่ข้างบ้านแดง
เออปั่นไป ปั่นอยู่กับเพื่อนอีกคนนึงปะ
ไม่ไปคนเดียว
แล้วอีเฟิงหมินมันไปไหนวะ
เมื่อกี้อีฟงเหมือนเดินผ่านย่องผ่านกูไปสักพักหนึ่งแหละ
อีเฟิงหมินมันมีไฟฉาย รู้เพื่อนตาย
ใครปั่นอยู่ปะอยู่หน้าประตู
กูกูปั่นหกสิบ แต่ถ้าแขวนแล้วเขาเดินมาก็คือไม่ไม่เสร็จแน่นอน ตรงเล้าหมูนะท็อปกูปั่นตรงเล้าหมู
เอาหมู
มึงมาก็ได้เพื่ออ๋อไม่ต้องมาก็ได้
ให้กูไป
ไกลอยู่อะ น่าจะเสร็จก่อน
ของเพื่อนตายวะ
แต่ประตูไหนบอกกูด้วยนะ
ประตูบ้านแดงอยู่ข้างบ้านแดงเลย
โอเค
เท่าไหร่แล้ว
อ้าว อีเหี้ยเฟิงปั่นเสร็จอีดอก เขาเปิดยังเขาเปิดยัง
เปิดอยู่
เขาไล่กูมาทางบ้านแดง
มึงมาทางบ้านแดงเหรอเพิ่งไปสามสิบเองนะ
เออเปิดไปก่อน เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เฉยๆ
ห้าสิบ หกสิบ
พอกูรู้สึกได้ว่าเขามีโนวัน
เจ็ดสิบ
นั่นไง
แปดสิบ เก้าสิบเปิดเลยปะ
ยางยางท็อปอ่าโทเทมไฟอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงแมทนี้อยู่ตรงแมทนี้ แมทที่กูอยู่อ่ะ
แมทไหน โอ้มองไม่เห็นแล้ววะ
เนี่ยแมทหน้ามึงเนี่ย กูเพิ่งเฟสหนึ่งแต่ระวังโดนตีเขาเห็นเขาเห็นเขาเห็นวิ่งวิ่งเขาเห็น โทเทมไฟอยู่แมทนี้ เขาตามมึงปะ เขาเขาตามมึงเขาตามมึงเขาเขาตามมึง
ไม่ไม่ มึงหลุมอยู่ตรงนี้
เออฉีกไปฉีกไปฉีกไปอีกฝั่งนึงเขาตามอยู่เขาตามอยู่ มึงทำอะไรมึงเคาะอะไรอ๋อไม้
โอ้ย โอ้ยสัตว์ทำไมไม้มันไม่ลงวะ
เขาทำอะไรเขาทุบไม้เหรอเขาจะอุ้มมึงแล้วเหรอ
ใช่เขาทุบไม้เขาอุ้มแล้วเขาอุ้มแล้วคน
มึงตายปะตาย ตายใช่ไหม
ใช่กูตาย
ไปไปไปเฟิงเราไปออกกันเถอะ
ประตูเก้าเก้านะ
เออเออเออ ไอ้เหี้ยโทเทมไฟแม่งอยู่แมสนั้นกูอ่ะกูอ่ะ <laughs> วิ่งเจอโทเทมไฟแล้วกูเหี้ยสัมผัสได้ว่าใช่แน่ๆไอ้เหี้ยเราไม่มีไม้ด้วยนะตรงนั้นนะ
เมื่อเหมือนเมื่อกี้กูตึงไม้ไม่ล้ม